สวัสดีค่ะ เพจรับคัดของหาของตลาดโรงเกลืออรัญประเทศ 2toneshop ค่ะ นี่เป็นเสื้อกั๊กวินเทจนะคะ งานเดิมๆนะคะ ลายการ์ตูนปักนะคะ สวยมากๆเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากติดต่อสอบถามนะคะ สามารถเข้าไปที่เพจนะคะ Facebook นะคะ พิมพ์คำว่ารับคัดของหาของตลาดโรงเกลืออรัญประเทศ 2toneshop ค่ะ หรือสามารถเข้าไปที่ IG นะคะ พิมพ์คำว่า 2toneshop นะคะ ลงท้ายด้วย P 3 ตัวค่ะ งานตัวนี้นะคะขายดีมากๆเลยนะคะ ลูกค้าค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากติดต่อนะคะ สอบถามสินค้าตัวอื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้าไปที่เพจเราได้เลยนะคะ เพจรับคัดของหาของตลาดโรงเกลืออรัญประเทศ 2toneshop นะคะ หรือ IG นะคะ พิมพ์คำว่า 2toneshop นะคะ ลงท้ายด้วย P 3 ตัวค่ะ หรือสามารถสอบถามนะคะ ID Line นะคะ Two นะคะ Tone Shop นะคะ ลงท้ายด้วย P 3 ตัวค่ะ ชื่อเดียวกับเพจร้านเลยนะคะ รับคัดสินค้าทุกอย่างที่อยู่ในโรงเกลือเลยค่ะ งานตัวนี้ถ่ายจากสินค้าจริงนะคะ จัดส่งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ งานสวยมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube ให้เราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ